คุณผู้ชมเป็นวันสงกรานต์หลายๆครอบครัวก็ต่างพากันไปทำบุญนะคะเพื่อความสิริมงคลให้กับครอบครัว
ครับ
อย่างที่จังหวัดเชียงใหม่เองค่ะคุณผู้ชมก็หลายๆครอบครัวก็พากันไปทำบุญตามวัดที่อยู่ใกล้บ้านในช่วงของวันสงกรานต์แบบนี้นะคะมีการถวายอาหารข้าวหวานอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษและกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวแต่ทั้งหมดก็อยู่ภายใต้รูปแบบวิถีใหม่แบบ New Normal ค่ะ ประชาชนชาวเชียงใหม่และแรงงานชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ค่ะพากันไปทำบุญทานขันข้าวหรือว่าถวายอาหารข้าวหวานที่วัดบ้านท่อป่าตันในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบิดามารดาญาติพี่น้องผู้ที่มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อแสดงความกตัญญูในวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยนอกจากนั้นยังได้ทำบุญส่งน้ำพระนะคะก่อกองทรายแล้วก็ถวายตุงไส้หมูประจำราศีเกิดโดยปักไว้ที่กองทรายตามความเชื่อว่าจะได้อานิสงส์ผลบุญค่ะให้ขึ้นไปสู่สวรรค์พร้อมทั้งมีการถวายไม้ค้ำต้นศรีมหาโพธิ์นะคะเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ถึง 5,000 ปีซึ่งปีนี้จัดแบบ New Normal ค่ะมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาตรวจวัดไข้ก่อนเข้าวัดทางพระสงฆ์และฆราวาสนะคะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดขณะที่บรรยากาศงานสงกรานต์ก็ต้องยอมรับว่าในปีนี้ค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ
ส่วนในช่วงของ 7 วันอันตรายนะครับระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 เมษายนในการป้องกันและลดอุบัติเหตุก็พบว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุวันที่ 3 ของเชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุ 19 ครั้งก็มีผู้บาดเจ็บ 19 รายและมีผู้เสียชีวิต 1 รายรวม 3 วันมียอดสะสมอุบัติเหตุ 44 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 44 รายและมีผู้เสียชีวิต 3 รายสาเหตุส่วนใหญ่ยังคงมาจากการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็เรื่องของการเมาแล้วขับที่ยังคงต้องมีการต้องเตือนกันต่อไปนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นสาเหตุหลักจริงๆทำให้เราไม่สามารถที่จะควบคุมยานพาหนะได้ดีพอนะครับ
ใช่